เสร็จแล้วครับชุดราง นี่ชุดถาดสไลด์ครับเสร็จแล้ว ตัวปั่นแล้วครับ ต้นกำลังเป็นตัวปั่นทดลงมาหาตัวนี้ครับตอนนี้ไปทดหัวถาดดึงลงนี่ครับ มันจะช้าหน่อยนะ มันเอาไว้ขึ้นรถหนักมันก็จะช้าหน่อย นี่ครับ แต่อย่างเงี้ยขึ้นชัวร์แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ รถหนักยังไงก็ขึ้นครับ อ่านี่เพลาสเตอร์หลังอยู่นี่ครับ อะไรมันจะปั่นช้าๆค่อยๆมาหนุนดึงหัวถาดมานู่น นี่ครับปั่นช้าๆมาเรื่อยๆเป็นโซ่ดึงคู่นะครับ ชุดสายอยู่นี่ครับ อันนี้เป็นสายอ่อน แป๊บมา มาเข้าแป๊บอีกตัวหนึ่งอันนี้จะแป๊บชุดนี้เวลายกจะขึ้นไปกับชุดราง เดี๋ยวตรงนี้ใส่กระดูกงู นี่ครับ ระบบไฮดรอลิกเดินเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ นี่ครับเห็นไหมไอตัวชุดสายมันจะขึ้นมากับชุดรางเห็นไหมเวลาเราเอารางขึ้น นะมันจะขึ้นมาด้วยกัน นี่ครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ เร็วๆนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ นี่ถ้ามันมีกระดูกงูไอ้ตัวนี้มันก็จะไปตามกระดูกงูเดี๋ยวเราใส่กระดูกงูตัวนี้มันก็จะ สายมันก็จะไปตามกัน นะครับ รางตัวนี้ยาวแปดเมตรห้าสิบ คันนี้ต่อถาดยาวแปดเมตรห้าสิบ ชุดกระดกหลังครับนี่ อ่าประมาณนี้ ถอดง่าย อ๋อมองไม่เห็นเนาะ เป็นน็อตขันนะครับเห็นไหมเป็นน็อตขันเวลาจะถอดก็ เอาน็อตออก ยกออกได้ นี่ครับ โอ้น่ะถึงยันหลังคานั่นแหละ โอเคอันนี้คือเทสระบบ ชุดตัวยิงครับ นี่ เห็นไหมแป๊บมันขึ้นไปด้วยกันเห็นไหม ยาวไปนู่นเลย เนี่ยดูชุดมอเตอร์เนี่ยเวลาปั่นมันก็ทำงาน เฟืองมันก็ทำงานก็ดึงหัวถาดขึ้นมา ประมาณนี้แหละครับ โอเค